สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมว่าผม Besperz นะซึ่งตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat นะกับอีเวนต์ฉลองครบ 9 ปีของเกมนี้กันนะฮะซึ่งผมก็เข้ามาก็ไม่รู้เรื่องนะผมอยู่ๆมันก็ฉลอง9 ปีนะผมซึ่งก็มันได้แจกตัว rare นะทุกคนแจกตัวแพลตินัมไปหนึ่งตัวนะผมแล้วก็มีแพ็คเสริมแพลตินัมอีกหนึ่งใบนะผมซึ่งผมก็ ผมก็ไปโดนมาแล้วเรียบร้อยนะผมตัวแพลตินัมโดนมาแล้วเรียบร้อยนะผมซึ่งตัวแรกเดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดูแล้วกันนะผมเรามาดูตัวที่สองที่ผมได้กันดีกว่านะผมเนื่องจากว่าผมเศร้ามากๆนะฮะนั่นก็คือแมวน้ำแข็งซ้ำนั่นเองนะผมได้แมวซ้ำมานะผมซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีนะตอนนี้นะผมคือไม่รู้จะเอาไปบวกหนึ่งหรือจะแลกเป็น XP ดีนะผมใครมีอะไรแนะนำสามารถแนะนำกันได้นะฮะ อีกตัวนึงที่ผมไม่คิดจะอัปเกรดนะผมนั่นก็คือแมวตัวนี้นั่นเองนะผมเทโครูก้านะผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นแมวหรือเปล่านะคือแบบว่าดูแขนนั่นดิมันไม่ใช่แมวนะผมซึ่งผมก็ไม่อัพด้วยนะผมไม่รู้มันดีหรือเปล่าแต่กูยังไม่อัพนะฮะคือหน้าตาไม่ให้นะผมไม่ผ่านนะผม <laughs> คือความแบบว่าความเกณฑ์การวัดของผมนี่คือไม่ผ่านนะผมไม่ผ่านนะผมไม่รู้ประโยชน์ดีแค่ไหนแต่ตอนนี้กูยังไม่อัพละกันนะฮะ ก็ได้ตัวดีมานะเทโครุก้านะเป็นรู้สึกว่าเป็นแก๊งแมวเปรตใช่ไหม ผมก็ไม่ดีไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะผมไม่ดูด้วยนะเสียงผมไปหมดแล้วนะผมโอเคคือเป้าหมายในวันนี้ผมตอนแรกผมจะพาทุกคนไปเล่นด่านนี้กันนะผมไหนไหนไหนหายนะแดงเดือดนะผมซึ่งด่านนี้เนี่ยจะเจอเขาเรียกว่าอะไรไซโครนสีแดงนะฮะมีคนบอกว่าผมไม่ควรเล่นแต่อยากลองนะผมด้วยความอยากรู้อยากเห็นและอยากลองนะผมเลยว่าจะมาเล่นกันนะครับผมโอเคจัดทีมกันดีกว่า โดยที่ที่ผมก็จะไปก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะผมจะมีตัวนี้นะผมเป็นแมวนักกล้ามนะผมมิทิวนะผมโลโล่เนื้อของเราสองตัวนั่นเองนะผมคู่หูคู่เดิมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีแมวชุดชั้นในนะผมแมวปลานะผมซึ่งตัวนี้ผมจะเอาไป knockback นะผมซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะแล้วตัวนี้ก็เอาไปถูกๆนะผมตัวรับตีสีแดงถูกๆนะฮะแล้วก็มีตัวนี้นะผมแมวปรมาจารย์ดาบนะผมซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร damage มหาศาลแต่สีแดงนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะผมแมวเทมปุระเอาไปลดพลังโจมตีนะผมแล้วก็อันนี้นะผมแมวน้ำแข็งนะผมตัวที่กูเกลือมาเมื่อกี้เลยนะฮะเอาไปหยุดเวลานั่นเองนะผมแล้วก็อันนี้ก็ไปทำ damage เหมือนเดิมนะผมแล้วก็สองตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะโอเคไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะผมอยากจะลองดูนะครับผมอยากลองดูนะอยากจะลองดูนะครับผมโอเคงั้นเรากดนี่เลยนะผม sniper อันเดียวพอ max ด้วยดีกว่านะผมเพื่อความปลอดภัยโอเคมานะผมโอเคง่ายๆเลยนะผมจะ ไม่ส่งอะไรเยอะนะผมจะพยายามเล่นแค่รอบเดียวพอนะผมจะเล่นรอบเดียวให้ผ่านนะฮะ โอเคโอเคโอเครอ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  ส่งนี่ไปส่งซึบซึบซึบส่งตัวนี้ไปก่อนนะผมแล้วก็ส่งนี้ไปนะผมแล้วก็ส่งแมวเทมปุระไปนะผมเพื่อไปไอ้นี่นะผมไปไอ้นี่ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ไป ลดพลังโจมตีฝั่งเขานะผมแล้วก็ส่งไปส่งไปส่งบิทคิวไปเรื่อยๆนะผมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายนะผมส่งไปส่งไปโอเคนะผมมีแต่หัวนะผมตอนนี้ที่โผล่ออกมายังไม่มีไซโคลนจ็อกเกอร์โผล่ออกมานะผม คนไม่ตามงงนะผมไซโคลนจ็อกเกอร์คืออะไรครับพี่นะฮะโอเคโอเคโอเคส่งไปเรื่อยๆนะผมส่งไปทอมปุระไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค โอเคโอเคทีมเราตอนนี้ค่อนข้างดูเดือดเลือดพล่านแล้วโอเคนะผมส่งตัวนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วก็มาเรียบร้อยสำหรับแมวไซโคลนจ็อกเกอร์นะผมปึ๊บ โอเค ปั๊บปั๊บโอ้โหไม่หยุดเวลาหน่อยเหรอ แมวน้ำแข็งตายยังไม่ตายนะผมแมวน้ำแข็งตัวที่2มาแล้วนะผมโอเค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 โอ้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 ตอนนี้เดี๋ยวผมส่งไปทุกตัวเลยนะผมส่งไปทุกตัวเนื่องจากว่าทุกตัวไม่ cooldown หมดแล้วนะผมแล้วก็โดนดีดไปตายไปตัวนึงตัวอะไรตายไปวะ โอ้ชิบหายแล้วทุกคนอากาศผมโดนทีเดียวเอ้ยเอ้ยนีโอหนึ่งทีก่อนฮึบ ฮึบ ฮึบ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง slow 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 มัน slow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  มัน ส่ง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 ทุกอย่างส่งทุกอย่างที่ขวางหน้าส่ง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 โอเคเอาตรงๆรอบนี้ถ้าผมไม่เปิด sniper มาผมอาจจะชนะเนี่ยแต่ถ้าไม่เปิดแพ็คมานี่โอกาสแพ้สูงฮึบโอเคหยุดเวลานะผมสุดยอดสุดยอด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง knock back ไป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 ฮึบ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 ส่ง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 ให้หมดส่งให้หมดฮึบ ฮึบชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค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 เฮ้ยชิบหายแล้วตายแล้วโอ้ชิบหายอะไรล่ะโอ้โหมันตายแล้วทุกคนสุดยอด เรียบร้อยนะผมแมวสีแดงนะผมไซโคลนสีแดงไม่ใช่คณะหมูกรอบของผมนะผม เรียบร้อยชนะไปอย่างง่ายดายนะผมสำหรับด่าน5ดาวไซโคลนสีแดงนี้นะผมก็คงได้สีแดงนะครับผมสีอื่นคงตีไม่ได้นะฮะโอเคตกทุกตัวไปนะผมจบละรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องนะผมเรียบร้อยนะผมขอบฟ้าสีแดง ได้อะไรเมื่อกี้ลืมอ่านนะผมโอเครางวัลเคลียร์ครั้งแรกและนี่ก็คือแมวที่ผมได้มาเมื่อกี้นะผมแมวอวกาศนะครับผมซึ่งก็มีเอฟเฟกต์คือตีติด critical นะผมเอ๊ะเป็นด่านสีแดงแต่ได้ตัวตีคีมาเนี่ยนะแล้วก็เป็นนักทะลวง barrier แล้วก็โจมตีเดี่ยวนะฮะซึ่งก็ยังไม่อัพละกันนะผมเปลือง XP นะผมตอนนี้ XP ผมค่อนข้างมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนิดนึงนะฮะมาเรามาได้กันได้ด่านของขวัญวันเกิดกันดีกว่าผมซึ่งด่านนี้นะผมเป็นด่านระดับ1ดาวเท่านั้นนะผมพลังงาน9นะฮะซึ่งจะได้อาหารแมว20กระป๋องนั่นเองนะผมเคลียร์ได้1ครั้งต่อวันนะผมดูซิว่ามันจะยากใช้คำนี้ด้วยนะมันจะยากขนาดไหนนะผมอย่าลืมปิด sniper ก็ปิดแม็กโอเคนะผมลืมปิดหลายรอบมากเลยนะผมสำหรับผมนะ เฮิบโอเคเจอตัวอะไรเอ่ยโอ้โหมาเป็นเค้กก้อนยักษ์เลยนะผมฉลองครบ9ปีสำหรับ Battle Cat นะครับผม9ปีนะผมอุ้ยเป็นภาษาไทยด้วย ผมลืมเปลี่ยนทีมนิดนึงนะผมเป็นทีมสีแดงรู้นะผมนะตอนนี้ส่งตัวอะไรเล่นสักตัวหนึ่งที่นี่นะผมเป็นแมวสองดาบนะผมคิริโตของเรานะผมปรมาจารย์ดาบนะฮะได้30กระป๋องด้วยโอ้ my god โคตรดีเลย50กระป๋อง โอ้โหได้เพชรจังเยอะเรากลับมาที่ด่านฮอลลีวูดกันเหมือนเดิมนะผมกับปัญหาตัวเดิมก็คือไอตัวลีเมอร์ตัวนี้นั่นเองนะผมมีคนบอกมาว่าเป็นตัวลีเมอร์นะฮะซึ่งผมมองแวบแรกผมคงมองไม่ออกหรอกว่าเพราะว่าเป็นลีเมอร์นะผมเนื่องจากว่า คือลีเมอร์ในสายการผมมันเป็นแบบเนี่ย แต่ตัวนี้มันเป็นแบบเนี่ย ช่างมัน <laughs> ทีมที่เราจะเอาไปนะผมมีคนบอกว่าให้ผมเอาตัวรับตีไปเยอะๆนะผมเนื่องจากว่าด่านมันค่อนข้างจะว่ายังไงดีล่ะมันไอตัวรีเมอร์นี่ถึงมันจะตีแรงนะผมแต่มันค่อนข้างตีเดียวนะผมมันตีแรงแต่ตีเดียวนะฮะเรียบร้อยโอเคมาหวังว่าจะผ่านสักทีนะฮะผมจะได้แบบว่ามีคอนเทนต์นะผม <laughs> โอ้ชิบหายรีบส่งไปทำไมเนี่ย โอ้โหกูลืมเปลี่ยนอากิระช่างมันนะครับผมความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายนะผมจำเอาไว้นะครับผมส่งไปเพิ่ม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  ส่งส่งเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม ผมทำถูกปะวะ โอเคโอเคเพิ่ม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  เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่มโอเคโอเคกดช้ากดช้านิดนึงกดช้านิดนึงกดช้านิดนึงโอเคนะผมเราเอาตัว damage เป็นตัวเดียวก็พอนะผมนั่นก็คือตัวนั้นนะผมเราแค่ต้องไปกันมันไม่ให้ตายก็พอแล้วนะผมณตอนนี้นะผมในความคิดของผมนี่โอไปหนึ่งทีนะผมส่งไปเปิดด้วยความรวดเร็วนะผมส่งอากิระออกมาอากิระของกูหน้าตาแปลกๆนะผมตัวสีดำๆแบบนี้โอเคนะผมมาตีบ้านไปแล้วนะผมตีบ้านอีกทีเดียวผมตายนะผมโอเคแต่ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายรอบนี้กูเปิด CPU ด้วย บอกเลย รอบนี้กูเปิด CPU ด้วยเมื่อกี้ผมพบปัญหานะผมกดแมวไม่ทันนะฮะ แล้วก็เปิด CPU แม่งเลยนะผมส่งไป ส่งไปเนี่ยส่งไปหมดนะผมส่งไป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  ส่งไปนะผมตัวรับตีของเราส่งไปให้หมดนะผมตัวถูกๆส่งไปให้หมดเลยนะฮะ โอ้โห อะไรวะเมื่อกี้กดแมวไม่ทันนะผมคิดแผนมาอย่างดีนะผมต้องกดแมวไม่ทันโอ้ my god โอ้โอเคโอเคนะผมอธิกาออกมานะผมโอ้เอ๊ะ ทำไมรอบนี้มันผมมาแค่ตัวเดียวเองอะ ปึ๊บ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 ตกใส่เมื่อกี้ผมไปตีป้อมมันนะผมโอเคส่งไปส่งไปนะผมตัวรับตีส่ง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 โอ้โห โอ้ my god โอเคโอเคนะผมส่งไปทำไม CPU มันส่งช้าจังวะ ปึ๊บไม่เป็นไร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 เรามัน knockback ไปเยอะละมัน knockback ไปเยอะแหละมัน knockback ไปค่อนข้างเยอะแหละโอเคโอเคนะผมโอเคนะผมเหมือนจะผ่านแล้วนะฮะ อากิระกูลืมเปลี่ยนอีกละลืมช่างมันนะผมจะได้ตีบ้านเขาเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็ยังไงแล้วก็ยังไงครับผมแล้วก็ยังไงครับผมบ้านเขาเหลือ 70,000 เท่านั้นนะผมแล้วก็ยังไงนะผมแล้วก็EO ไปหนึ่งทีเรียบร้อยมารอบสุดท้ายของคลิปนี้นะผมเปิดแม็กเปิด sniper ไปเรียบร้อยจุเจอไป มาผมจะลองไม่ลุกดูดิ ไม่ลุกไปเยอะนะผมส่งตัวนี้ไปตัวเดียวพอไปดิ ไปนะอย่าตีเขาตายนะส่งตัวแท้ไปตัวนึง อย่า นะทำไมมันตีป๊อปเขาโอเคโอเคโอเค ฮะโอเคส่ง เพิบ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 ไอ้นี่ออกมาโอเค ปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็ฮึบโอเค โอเคนะผมส่ง กะออกมาโอเคเรียบร้อยโอเคชนะแล้วผมว่าชนะแล้วรอบแรก ชนะแล้วโอเคเนี่ยผม เรียบร้อยผมส่งเรออกมากันเหนียวกันตายกันดีกันดีนะผมแล้วก็รอส่งบามุดออกมานะผมรอตังเหลือนะฮะ แต่ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่านะผมแต่ตอนนี้ส่งตัวส่งเหลือแล้ว โอ้โหผมน่าจะรอส่งไอ้เทนันทุราออกมาโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเทนันทุราออกมาเรียบร้อยโอเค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  โอเคเนอะผมตอนนี้ปูตายไปหมดแล้วหมีก็ตายไปแล้วเรียบร้อยผมเลยฮิปโป2ตัวไม่เป็นอะไรหรอกโอเคตายหมดแล้วนะผมชนะแหละ โอ้โห โอ้โหทำเสียงเหมือนแบบจะยากเอ้ยทำเสียงเหมือนด่านนี้มันง่ายเดี๋ยวสุดท้ายก็เปิดแม็กกับเปิด sniper ไป นะฮะ <laughs> เล่นง่ายๆไว้ก่อนนะผม แต่แม็กกับ sniper ผมจะหมดแล้วนะชิบหายโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับคลิปหน้าคงจะได้ตาปราบบอสเอเลี่ยนเลยแบบไม่ก็ติดนะผมดูตรงละตรงเนี้ยเนี่ย